สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรสุดา ไชยพรมนะคะ ชื่อเล่นว่าใบเฟิร์น ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ปริญญาตรีช่วงชั้นปีที่ สอง ค่ะ สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชัน คณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะความสามารถพิเศษของหนูนะคะ ก็จะมีเป็นวาดภาพนะคะ แล้วก็ทำสื่อกราฟิกต่างๆ แล้วก็งานประเภท production ค่ะ แล้วก็มีทำขนมด้วยนะคะ ทักษะนะคะตอนนี้ก็จะเป็นประเภทถ่ายภาพค่ะ เป็นพวก close up นะคะ แล้วก็ถ่ายงานบุคคลค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังศึกษางานประเภท production อยู่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ทำอาชีพเป็นกราฟิกฟรีแลนซ์นะคะ ใช้เวลาว่างระหว่างเรียนให้เกิดประโยชน์ค่ะ แล้วก็หารายได้ระหว่างเรียนไปด้วยค่ะ ตัวหนูนะคะเวลาอยู่ที่คณะหรือมหาลัยนะคะ ชอบเป็นคนนะคะจะเป็นคนที่ชอบช่วยงานนะคะของอาจารย์ และก็งานของมหาวิทยาลัย งานของคณะต่างๆค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ